สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็ วันนี้ เดี๋ยวจะพาเข้าสวนหลังบ้านกัน พอดีว่า กลับมาชื่นชมผลงานนะคะ โกไปอยู่ลำพูนประมาณน่าจะเดือนกว่า เดือนประมาณเดือนครึ่ง นะคะ แล้วก็กลับมา บ้านที่สารคามนี้เป็นสวนหลังบ้านนะคะ เดี๋ยวโกจะพาเดินชมสวนจากสิ่งที่โกได้เริ่มไว้นั่นก็คือการ เขาเรียกอะไรนะ การฆ่าหญ้า <laughs> ฆ่าหญ้าโดยไม่ใช้สารเคมีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า ไอ้วิธีการของโกอะได้ผลไหม แล้วโกใช้วิธีการอะไรที่ทำให้เราฆ่าหญ้าโดยไม่ใช้สารเคมีได้เลยนะคะ ไปกันเลย เดี๋ยวก่อนอื่นก็ชมดอกบัวสวยๆ <laughs> นะคะ โอ้ เดี๋ยวให้ชม มะนาวนะคะ อันนี้นะคะเป็นมะนาวที่บ้าน นี่ยังลูกเล็กนะคะ ลูกเท่านี้ คือปกติตามท้องตลาดเนี่ยจะลูกเท่านี้ แต่อันนี้ยังมันยังเล็กอยู่อ่ะ ถือว่ายังเล็กอยู่นะคะ ต้องรอเพราะว่า มะนาวบ้านโกคือมันโตมากอ่ะ มันแบบเกือบเท่า ส้มเขียวหวานเลยอ่ะ เกือบเท่าลูกเทนนิส แต่ถ้าตรงนี้จะเป็น แม่ถางไว้อ่ะนะคะ แม่ ว่างนะคะ เป็น เกษียณแล้วนะคะ เป็นข้าราชการบำนาญ ก็ถางไว้ นะคะ เราจะ ไม่เผานะคะ ไม่ใช้สารเคมี แล้วก็ไม่ใช้การเผา แต่เอ้ย มันได้ผล นี่นะคะ เนี่ย ตรงเนี้ย คือถ้าใครเป็น เดี๋ยวโกจะเอาลงรูป before ให้ดูประกอบ นะคะ คือหญ้าเนี่ยมันสูงท่วมหัวเลย แล้วมันเป็นหญ้าที่แบบมันฆ่ายาก นะคะ แม่บอกว่า โห หญ้าตัวนี้นะ ถ้าไม่ขุดเอารากออกนะ ไม่มีทางตาย ฝนตกมาเกิดใหม่ แต่นี่ โกก็เอาพวก เศษใบไม้ นะคะ เศษใบไม้ แล้วก็ไอ้พวกหญ้าที่เราขุดมาล็อตแรกเนี่ย มาวางทับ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 ไว้ นะคะ ดูสิ จาก ป่าหญ้าครึ้มเขียวๆนะคะ ก็ ตายแทบสนิทเนี่ย เหลือ เกิดมาอยู่ นิดเดียวเอง เพราะว่าคือหลักการนี้ก็คือว่า เราก็เอา ที่มันเป็นเศษปุ๋ยเนาะ เขาเรียกว่าอะไร เศษใบไม้ นี่ อย่างอันนี้ เป็นใบปาล์มนะคะ ที่โกมาวางทับก่อน ใบปาล์ม กิ่งมะพร้าว กิ่งไม้ วางทับลงไป คือเหยียบหญ้าให้มันนอนลง แล้วก็เอาวางทับลงไป พอวางทับลงไปเสร็จนะคะ ก็คือ เอากิ่ง ไอ้พวกกิ่งมะพร้าวหรืออะไรนี่วางทับเสร็จก็เอา หญ้าที่เราขุดมาล็อตแรกเนี่ยมาวางทับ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 ไว้คือ เพื่อที่จะไม่ให้มันได้รับแสงแดดนะคะ พอมันไม่ได้รับแสงแดดเนี่ย มันก็จะ ตายไปเอง นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ ตัวเนี้ย นี่คือ rare item เลยนะคะ เป็นสิ่งมีค่าเลยนะคะ หลังจากนั้นก็คือใช้น้ำหมัก มารด นะคะ เดี๋ยวติดตามในแฟนเพจได้นะคะ เดี๋ยวโกจะมาแชร์น้ำหมักว่าเราผสมยังไง เอามารด ราดลงไปเพื่อให้ ไอ้ปุ๋ยเราเนี้ยกลายเป็นดินนะคะ <coughs> ก็ เมื่อ แล้วคือมันจะเป็นดินที่แบบดีมากๆนะคะ ต้อง ขอย้อนเล่านิดนึงนะคะว่า เมื่อก่อน เนี่ยที่ดินที่บ้านเนี่ย คือดินไม่ดีเลยอะค่ะ ไม่ดีมากๆเลย คือปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นเลย แต่ณปัจจุบันนอกรั้วนั่นก็ใช่นะคะ นอกรั้วนี่หญ้าเขียวขจีนะคะ แต่ณปัจจุบันนี่คือแบบ โอ้โห ปลูกอะไรก็ขึ้น นี่เดี๋ยวโกจะ พาไปดูบาง เนี่ยค่ะ คือดินดีมาก เพราะว่า ตอนโกจำได้ว่าตอนเด็กๆเนี่ย แม่ก็ พวกหัวมันที่อยู่ใต้ดินอะไรเงี้ยค่ะ แม่ก็ขุดขึ้นมาหมดเลย ขุดออกเลย พืชอะไรที่มันดูดน้ำแล้วทำให้ดินแห้งแล้งเนี่ย เอาออก นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ปลูกพวกไม้ยืนต้น เมื่อก่อนจะมีกระถินนรงค์นะคะ พวกไม้ยืนต้นตระกูลถั่วนะคะ พวกประดู่อย่างเงี้ยค่ะ พวกเนี้ยมันเป็นพืชตระกูลถั่วนะคะ มันก็จะมี ทำให้ดินของมันดีเนาะ พอดินดี กลายเป็นว่าปลูกอะไรก็ขึ้นนะคะ อย่างตอนหน้าฝนเนี่ย โอ้โห แบบ ตรงเนี้ย คือเต็มไปด้วยมะระขี้นก เนี่ย อย่างเงี้ย มันขึ้นอย่างเงี้ย แล้วแบบ มันเยอะมากนะคะ ก็ตอนนี้ฝนเริ่มซาซาไปแล้วก็ เริ่มกวาด ใบไม้นะคะ แล้วก็มารวมทำเป็นดินทำเป็นปุ๋ย คือมันเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยนะคะ เลย มีฟักข้าวด้วย นะคะ นี่ก็พวกไม้ยืนต้น ก็ อยู่มาโหย จนแบบ เนี่ยค่ะ อันนี้ไอ้ต้นนี้นานละ ต้น เขาเรียกอะไรสะแบงเหรอ ต้นสะแบง ต้นสะแบงสะเดา นี่นะคะ นี่ สวยเลย ก็ นี่แหละค่ะ เราไม่จำเป็นต้องใช้สารเคมีเลย แต่เราใช้ธรรมชาติเพื่อที่จะให้ธรรมชาติมันได้ ดูแลกันเอง อย่างพวกต้นหญ้า ก็ได้กลายเป็นปุ๋ย ชั้นเลิศนะคะ <laughs> นี่อย่างต้นนี้คือฟันไปแล้วไม่ตาย <laughs> คือดินดีจัด แล้วประจวบจังหวะฝนมา <laughs> เกิดต่อเลย อันนี้คือ ก็ต้องบอกว่าดินดีชนิดที่ว่า ไอ้ ต้นไม้นี้ เขาเรียกต้นอะไรนะ ลีลาวดี คือ ปกติปลูกไว้โซนหน้าบ้านนะคะ แล้วก็ ตัดเลย ตัดเอามาโยนทิ้ง กลายเป็นว่ามันเกิดเฉยเลย นะคะ ก็ อยากจะ แชร์นะคะ แบ่งปัน ใน วิธีดีๆในการ จัดการ นะคะ พวกนี้ ในการแอบอิงอาศัยกับธรรมชาตินะคะ ก็ ลองเอาไปปรับใช้ไปทดลองกันดูนะคะ เพื่อที่จะให้ ชีวิตของเราปลอดภัยจากสารเคมีมากขึ้นด้วย ค่ะ แล้วก็ คือจริงๆมันไม่มีความจำเป็นต้องใช้เนาะ ก็ลองนำแนวทางไปปรับใช้ดูค่ะ เพื่อให้ เราได้มีอาหารที่ดีๆกินกันนะคะ อย่างสำหรับ แฟนเพจ ฟาร์มหิมพานต์ นะคะ ฟาร์มหิมพานต์ข้าวแทนคุณ ก็ อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะ มา ลองแชร์เคล็ดลับวิธีที่เราอิงแอบอาศัยกับธรรมชาติโดยที่ เราไม่ต้องใช้สารเคมีเลยนะคะ อันนี้มะเม่า มะเม่าที่บ้าน ก็ ต้องยังไงต้อง ขอลากันด้วยรูปมะเม่านะคะ สำหรับ หิมพานต์ฟาร์มข้าวแทนคุณก็ ขอขอบคุณทุกคนที่ชมคลิปเรานะคะ ก็อยากให้คนไทยได้กินอาหารที่ดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ